แข็งหรือยังมาแบบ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 
สาธุปู่
เออ แม่ผู้ใดคือได้ถูกไงวะ บางเนาะ
นี่จะปูจะได้ส่งไหม
แข็งวับวับแล้วก็แววแวว
โอ
เนาะบุ๊บ้ วับบุ๊บวับ
เออ <chuckles>
เพราะว่าธรรมดา
ครับผม
เห็นว่าอีร่างหลายได้ถูกไงวะ
ครับผม
จ้า
ได้เครื่องบินวะวะ
ครับ โอ้ อย่างงามเลยปู่
เครื่องบินมาแบบหมามือ คักแน่วะ
งวดนี้สิบ่ได้เรือดำน้ำบ่จ้ะปู
โอ้ยกระรอกเบิ่งใจ น่าใช้แว่นตาได้ไหม หันบ่ใช้มันบ่ออกสามตัวคนนะ
ครับ
จ้า
เห็นบ่ว่าหันก็คือนะ
จ้า
ชัดเจนชัดเจนรู้เกิดรู้เกิดเนาะ
จ้าปู
ง่วงในเรื่องยังพอลูกเป่าว่าพอ แล้วเป่าว่าท่านบอกเลยใครบอก
<chuckles>
มันคือหลายตัว ถ้าเอามือเดียวมือออกก็
จ้า
ถ้ามันเลยมันชัวร์กุ่นถ้าเอาว่าคือ16กุ่น
จ้า
เนาะ
จ้าปู
มันจำไม่ได้ถามกันร่ำไรคือหารับโทรศัพท์
ครับผม
ลืมว่า
เออ <chuckles>
คักแน่เนาะ ลืมบ่ได้ว่าหรอกพอหาว่า ว่าค่ะ ว่าเห็นเข้าปากก็คือแหม อันน้องยืมตัวไหนปู่ปล่อยหรือยังบอกชื่อก่อนเพื่อนหน่อยนะ
<chuckles>
มันจะถือไม่ทันเขาน่ะชื่อไปดึงไม่ทัน
FC บอกแต่ถามเลขท้าย อั่น รางวัลที่ 1 เด้อปู่ ตั้งหัวปีเลย
บ่ท่านบอกหรอก มันถือเมื่อถือว่าไม่หมองขาย
<laughs>
เอาค่ายของโตก็ได้ก็คือไปเอาให้นะรางวัลคือมันเอาหนักเอาท่ามัน
จ้าแม่นจ้ะปู
มารับขันก็มา
อืม
ค่อยว่าค่อยปล่อย
ครับผม
ไร่คือไร่เสียงเรียงน้ำพร้อมปัจจุปัจจัยร่วมทางให้เจริญเจริญแล้วลูกแล้วอายุวันนะสุขะพระให้เจริญให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมา เมื่อถึงมากก็ให้เป๊ะเป๊ะคือเก่า อันนี้ของค่ะ อันนี้นางระมนอุบลไทยร่วมถวาย2 ล้านบาทโอ้ยว่าแม่พอ 20,000 พอนับถือ
โอ้ <laughs> ครับผม ครับผม
อืม
ร่วมถวาย20,000 บาท ถือว่าได้โชคได้ลาภได้โชคได้มาทำตามคำมั่นสัญญานะลูกเนาะ อ้าวให้กระเรื่องกระเรื่องให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากแล้วลูกเด้อให้มากง่ายๆก็ได้ง่ายๆผู้ใดให้ง่ายๆก็ได้ง่ายๆแล้วงวดถึงมา
จ้ะปู่
ให้ง่ายๆให้หยาบๆพ่อก็คือให้หยาบๆ
<laughs>
เฮงๆและรวยๆแล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
มันมีผลไปยืม
ครับ
ให้เข้าใจง่ายๆเลยปู่
เฮ็ดอีหยังก็มีผลไปยืม
<chuckles> ครับ
เฮ็ดง่ายได้ง่ายเฮ็ดยากได้ยากนะ
ครับ
พวกมึง
ครับผม
อีหยังคือกันว่าต้องลงขันลงขัน
ครับ
แม่มาอีหยังแต่งโม
จ้ะปู่
อันนี้เอพีของอีหยังแต่งโม ฝากร่วมบุญมาไร่คือไร่เสียงเรื่องน้ำขนาดจุดเริ่มต้นคือได้ความมืออื่นแห้งบุญว่าแห้งหลายค่ะ นะ
แม่นค่ะปู่
ไม่เป็นไร ลูกหลานอยากร่วมสร้าง ลูกหลานอยากทำบุญแม่มาลูก
ครับผม
เอาได้ก็เฮ็ดเป็นธรรมดาเนาะลูกเนาะ
ครับ
การกินการทานไม่ได้บังคับใครพอใจถึงมาไม่พอใจก็ไม่ต้องมาเนาะลูกเนาะ
ครับผม
พ่อบ่ได้ไปปล้นจี้คนเด้อล่ะ พ่อบ่ได้ไปปล้น นายดำเอาเงินมา100,000 บาทนี่คือการปล้น
<laughs>
ปล้นไปหยังปล้นไปทางวัดบ่มีจักเถื่อเนาะยืมเนาะ
ครับผม
ครับผม
นายแดง นี่คือการปล้น เอามา50 บาท บ่ต้องปล้นดอก50เอาค่ะว่านี่เนาะ
<chuckles> ครับผม
ผู้ขาว่าให้ปล้นยากดอกผู้ขาท่านเบิกงบผู้ขาท่านเบิกใจเด้อ50 บาทเอาไปค่ะผ่านว่าเด้อแม่บ่ละเด้อ
ครับ
ครับ
บ่ต้องให้ปล้นยากหรอกว่าท่านว่า นั่นล่ะผู้มีใจใช้ศรัทธาบ่หาจะไปปล้นเขา เขาที่ท่านเองเนาะลูกเนาะ
ครับ
ไม่ต้องไปบีบบังคับใครให้เจริญเจริญนะลูกอายุวันนะสุขภาระ
สาธุ สาธุปู่
ของผู้ใดบ้าง หมดดัง อันนี้ก็ร่วมบุญมาได้คือได้เสียงเรียงนั่งเนาะ เดี๋ยวพ่อจะรับพินิจพิจารณาให้เจริญเจริญทุกทั่วหน้านะลูก เฮงเฮงและรวยรวย
สาธุปู่
อันนี้คือกันร่วมบุญมากคือกันแล้วพอเด้อได้คือได้เสียงคืออีพอถึงนะเบิ้งให้ผู้ขาไว้แม่นพอบ่เบิ้งพอกะถึงแล้วลูกเด้อ
ครับ
ได้คือเก่า งวดถึงมาได้คือเก่า ว่าแต่อย่าดื้อรั้นนะเนาะน้ำเด็กมากเกียก็แล้วพากันไปรูดเป่ามันมาถือ
<chuckles>
ขั้นรูดเป่ามันก็คือบักเขียบกวาง
ครับผม
เขียวกวาง
อย่างนี้จะคือว่า
คร
ว่าจะโตัคักเนาะ
บ FC ยิ้มร่วมถวายครับปู่
ถือมาใช้เหรียญอ่างพอว่าตื้อฝัน เขียบกวางอ่ะ
<chuckles>
ใครเหนือกว่ากัน คักเลยเขียบกวางนั้นใช้ขางเดียวเพราะที่เราใช้สองขางเลยยิ้ม้
โอ ยเป็นแต่สวรรค์เนาะปู่
นี่แหละอีหยังบ่แน่บ่นอนเนาะยืมเนาะ
ครับ <laughs>
ขนาดเขียดเกลือเขาถือกระโดกกระเดือเนาะ
ครับ
บาดนี้บ่ถือ
ครับ <chuckles>
อีนางว่าว่าอ้ายเอาแล้วเด้อมึงเกิดกับเกิดศูนย์บ่กูบ่มัก
<laughs>
แปลกแปลกกูเหนือกว่าปู่
<laughs>
กระร่องไปเถอะตัวหาบกระตาไปคือโรดเนาะ
ครับผม ครับ
พ่อจะทำให้ดู มือหาทางถือได้บ่ไม่นานเกินหรอไม่เกิน 2 วัน
ครับผม โอ้ยมาสวรรค์เนาะปู่เนาะ
เนาะ
จ้ะปู่
ครับผม
โอ้ ยืมถ้าอ่อนก็ได้แต่ถ้าอ่อนนะยืม
<laughs>
ข้ามใจเขาเด้อลูกเด้อ
ครับครับครับ
ก็แล้วเจ้าบุญย่าบารมีนั่นน่ะเด้อลูกเด้
ต้นอ้อย
ครับ
อ แต่เคยต้นเงินก็คือต้นอ้อย ก็คือต้นขามมันมีงาจักมันเดีย
ครับผม
ว แต่ตอน
ครับผม
มาเสียใช้สองขางคือพอแค่ขางเดียวเอาอะไร
ครับผมครับผม
น้ำบอกกับดื้อรั้น ว่าบอกว่าขายว่าขายดอกว่าเอาแต่60มา มันใจตัวเองคักเนาะ ว่าเอา มาคักมาแม่เนาะลืมเนาะลืม
ครับ <chuckles>
เอาให้ลูกหลานมือโขกมือหลักมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมานะลูกนะเจริญเจริญ
สาธุสาธุปู่
ขั้นว่าได้หลายมาถือได้สั่งคือวัดบ้านนั่นไหมแม่นบอก
ครับ
มันเงินบาท2 บาทเด้ออีนั่งหลาว่ะ
ครับผม
คนมากินมาทานพอว่าค่ะหลายผู้หลายคนชื่อเสียงเรียงน้ำก็หลายแต่ว่ามันไถ่งบหลายไม่เป็นไรแต่พ่อ เบิกบุญให้ไม่ยากว่าแต่ทำถูกใจน่ะอะไรก็ขอได้นะลูกนะ
<chuckles> ครับผม
แต่คนที่ทำผิดใจบาทเดียวพ่อก็ไม่ให้ว่าเขาเป็นจะช่างเนาะ พ่อใจดำคือพ่อเดี๋ยวว่า พ่อไม่ได้ใจดำพ่อเป็นคนใจดีเนาะมีเมตตาด้วย ขอให้ลูกหลานทำให้มันถูกต้องก็แล้วกันเนาะ
จ้ะปู่
ไม่ต้องอธิบายขี้เกียจพูดนะ เดี๋ยวมันเก็บคอมาแห้งคือได้รับแขกหลายก็จะห้องแห้งว่าพอแขกคือมาหลายรู้เรื่องราวอ่ะ
ครับผม
ว่าเป็นหนัง อ้าวเขาผู้ใดก่อนเนี่ยนางนี่คือขาบ่ะนางสกุลหายกุดเลาะคือไปหาเลาะจังขันบ่ะ
<chuckles>
ร่วมบุญมา4,000 บาทนะพ่อนะให้ลูกหลานมือโขกมือหลักมือโขกมือหมายอื่นแล้วพ่ออ้าพ่อจะรับพินิจพิจารณานะลูกนะแต่เลยอ้าวพ่อจะว่าอย่างไรก็เบ้าเขาบ่คือข้ามว่ามันดื่มเบ้าเว้ยว่าค่ะ
<chuckles> ครับผม
เนาะ
ครับ
อยากเขาหงายเบ้า
<chuckles>
ว่าอะไรว่าจะมือเข้าไปนั่งอาปากว่าหมดแล้ว ไม่เชื่อหนัง
<laughs>
มันกึ่งอีหยังแบบนี้คือมุ่งมากแต่พอว่า อยากได้ของว่าอะไรกิน
ลักเอาเค้กปูไปกิน
โอ้จะมากินอื้อหนังบอกให้เรา ว่ามันขี่ไก่โป
<laughs> ดำปื้อ
เดี๋ยว
เฮ็ดเป็นก้อนนะไหมยืมคือขี่ไก่โปเห็นไหม
ครับผม <chuckles>
รู้จักขี่ไก่โปหมวกบ่
เค้กจ้ะปูเค้ก
เค้กนั่นคือเค้กเขาเอิ้นเค้กว่ะ
จ้ะ
เค้กดำ <laughs> ช็อกโกแลต
บ ราวนี่จ้ะปู
พอไปนั่งเบิ่งก็บอกเค้กอื่นมันกินถึงมันเอาไปคืน
<laughs>
กินแล้วก็โหกินอื้อเป็นกระป๋องอ่ะนะ
อืม
โคก
กินแล้วบ่แล้วก็ยานบ่อิ่มเปิดอีกแล้วว่า
<laughs> เบอร์ดีก็ดี
เงี้ยงกับของว่าอยากเขามางานมา โอ้เพิ่งเป็นจังคือก็คือเขาขี้เคยปูพอว่า
<chuckles>
เนาะ
ครับผม
พาไปร้ายหมองมึงเขาตู้กระจกแล้วยืม
ครับ
ยังพอไปตามตึ้งว่ามึงบ่ทันเปิดประตู พอบ่จักเนาะ เอาว่าได้แค่เดี๋ยวเห็นกันอยู่ยางไปมันต่ำมา ว่าได้แค่ต้องเปิดออกเนาะ
จ้าปู
เป็นจังขังเป็นจังขังเนาะ ของใครอีกลูก หมดยัง
นี่จ้าปู FC รวมบุญมาของพวกมา
อันนี้เอฟคือร่วมบุญพร้อมกับพวงมาหลอกพวงมาลัยให้เจริญเจริญอายุวันนะสุขาภาระนะลูกนะ น้ำฝากมาทางอีนั่งกองก่อน
อันนี้ปูเพิ่นเอามาถวายจ้ะปู
อันนี้คนที่เอาม้ามาถวายพ่ออ้าวเดี๋ยวก็ได้ ใจเย็นงวดนี้ไม่ได้เยอะแต่พ่อได้คือพ่อว่าเป็นอย่างนั้นลูกเด้อเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวพ่อจะประทานโชคลาภ อ้าว หมดยัง
อันนี้ FC อยู่กับพระเอกปู
อันนี้เล็กคือพ่อถูกมาร้องท้องแถวมาร้องต้องต้อยเมื่อคืน ดอดนาดอดหลังกับพ่อได้รู้แล้วว่าค่ะ กับพ่อได้รู้ได้กินน้ำไอ้พ่อนี่แหละคู่มือคู่เว้นว่าค่ะ ก็เลยฝากมาทั้งช่องบักเสียเอ๋ว่าค่ะกับอีน้ำกองกอย น้องวันง่วงราตรีให้พี่อีกนะ เอาให้เป๊ะเลยนะน้องนะ ถามปู่ตัวเดียวได้ไหมน้องว่าฉันว่า
ครับผม
พ่อก็ตอบว่าบ่ได้ ให้ตัวเดียวบ่ได้แล้วลูกเด้อ
เออ ครับ
ผู้ใดอยากได้ตัวเดียววันนี้ให้ไปเอาเก้าตัวเดียวแล้วลูกเด้อ นั่นล่ะอย่ามาถามอีกเรื่องว่าเอาเก้าตัวเดียว
เก้าตัวเดียวติปู่
อ้าวใครบอกว่าอยากได้ตัวเดียววะ
โอ้
คันเอาตัวอื่นใช้มันก็เป็นสองตัวก็ลืม
เออ
ต้องถามรายละเอียดเด้อเขาจะได้ตัวเดียวว่าพอถึงจะขาย
<laughs>
อาหารไม่เกิดไม่หลับไม่เกิดไม่มันสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
ว่าเรื่องนี้มันว่าหนีไปขายถือพอเก่าอ่ะค่ะว่าหนีไปขายอยู่คือเก่า เป็นนะมันคือว่าหนีว่าหันคือว่ามือเก่ามันคือออกแต่หนึ่งว่าค่ะ ก็แล้วแต่ก็แล้วพอไม่หนาชื่อว่ามา คือไรมันหนีจังไรเลยเก่า ขั้นบ่มือเลยเก่ามันคือหอดเลยถือปีแม่งบ่อึ้งนั่งกองก้อยก็ร้องไรวงรู้อ๋อ
จ้าปู่
ขั้นมีแต่เลขหนึ่งแม่บ่
จ้า
บ่มีเลขเก่า เขาถือไรหอดถือบ่ฮะ
บ่ฮอดจ้ะ
น่าละคู่กับสอนมาจังทำบ่แม่นเป็น1
บ่ฮอดดอกปู่
ถึง 10นะลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหม1 2 3 4 5 6 7 8 10บาจังถือบ่บ่ว่าเก่าน้ำบ่1 2 3 4 5 6 7 8 10
80
ว่า8 10เก้าไปขายเก้าไปขายขอถามไปลืมเอาไปเชื่องไว้ขาย เขาขอตัวเดียว
โอ
อืม
พอได้เอาออก
้
คือฉลาดว่าเนาะ
<laughs>
ขอตัวเดียวเนาะ
FC นอนบ่หลับแล้วบัดนี้ได้ตัวเดียว
แล้วแต่เนาะขอตัวเดียว
<laughs>
บ่เชื่อไปอัดเสียงมาเลย
ครับ
ปู่ไม่ต้องให้เยอะให้ตัวเดียวก็พอจำไว้จำคำเบาเจ้าของไว้แล้ว
ขอ
แม่นจ้ะปู่
ขอตัวเดียวแม่นบ่ปู่
เอาขอตัวเดียวเพราะให้เก้าตัวเดียวหมด
อืม
จ้า
<chuckles>
แม่บ่บอกเสียเอง
แม่นครับแม่น
ครับปู่
ๆ
เก้าหน้าเก้าหลังพู้น
ขั้นบ่ให้เก้ามัน เอาว่าให้เราบอก
ครับ
<laughs>
เลขมือถือตัว ขั้นเอาเก้าออกมันคือครบถือไปจังได้
ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8ถือว่าค่ะมือคือเก้าเอาออกตัวนึง
อืม
ว่าครบเลย
ครับผม
ครบพยัญชนะว่า
บ่ครบครับ
เขาพยัญชนะไม่ครบ10หลักไม่ได้
ครับผม
เนาะ
ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 10ว่าค่ะนายว่ามือพร้อมบ่า เสียหอดนายเรียกว่าลืม เกิดขึ้นมาเขาก็ต้องวางนาย แม่บอกไปคือบัตรนาย
ฮัลโหลครับ
กับนาง
อัดคลิปอยู่
อันนี้ แบบนี้ลืมดังนั้นผู้ชายอันนี้ผู้หญิงนายเสีย
<laughs>
นายเสียเก้าก็เสีย มาเปิดจังค่ะนาย
อืม
นาย
ก็เสียเก้าก็เสีย
ครับครับผมอัดคลิปอยู่ครับ
นายก็เสียเก้าก็เสีย
นายคือนายก็ว่าเป็นหนึ่งเด้อ
ครับผม ครับผม
ว่าค่ะไม่นอนหนูเนาะ ว่าไปเนาะเรื่องกองก่อนเขาคือฉลาดเนาะ ฉลาดรักแหลม แหลมว่าไม่ผู้ทอง นายเป็นอะไร
นาย นายก็เป็นเก้าแล้วปู่
บ่แม่นายเป็นผู้ชายบ่แม่เป็นผู้หญิง
นายเป็นห้า
บ่แม่นายเป็นผู้ชาย
จ้า
ข้างบ้านนางเป็นผู้หญิงเข้าใจว่า
จ้า
ครับผม
แทบอย่าบอกใครเนาะ
หวานคือเก่าติปู่
บอกใครบ่ได้ท่านบอกแล้วมันคือเมื่อบักพร้าวก็ได้
ครับผม
บักพร้าวกับบักพร้าวสวนเก่าหั่นนะ
สวนเก่าอีกแม่นบ่ปู่
กินแล้วก็แทบคือเก่า ถามว่าพระกรรมมาขายรถกระดี่อยู่นั่งอยู่ข้างล่าง
จ้า
มาคือมาหัวปืนเลย
ตอนเก้าหันตรวจอยู่ปู่
อันเก่าได้ยิ้มก็ได้ตรวจอยู่ปู่
คือมาทับถมผู้เขาถือหลาย มันเป็นจังไร ผู้ว่าถือกับพ่อตายแล้วได้ยังมาขายเลยบอกว่า ถือว่าครูเอาเงินผู้ใดว่าสั่นว่า
ครับผม
มาขายรถตะรี่นะคือมาตั้งหัวปืนใช่ไหมคือออกเร็วใช่ว่าทำเมื่อคืนมันมานอนบอกผู้เฮ็ดนะ
<laughs>
เขาปวดหลาย เขาอยากให้หอดเร็วๆออกมือว่านอยากให้ออกความมือนี่คุณเด้อ
จ้าปู่
เนาะ
ครับ
แม่น
เลขออกมือบ้านมือนี่ก็อยากให้ออกคุณนี่ ว่ามันธรรมดาเอาจังคือ อีมั่งพ่ายแผงมาเขาเอิ้นแผงรถตะรี่เนาะ
ครับผม
จ้าปู่
มีรางวัลนะ
จ้าปู่
อีนั่นก็ก่อน
จ้าปู่
เอาชายของตูกซะเนาะ
จ้า
ไปยึดเอาคือมันไม่ชิปไหม
หืม
มันไม่ชิป
จ้าปู่
มันมี10
ทิปมึงจักว่าทิปนะ
จ้าลูกสิเอาซุมมีสิบ
ลูกชายมันไม่ทิป
จ้า
หน่วยว่าก็ทิป
จ้า
หน่วยทิป
จ้าปู่
มันมีหน่วยมันก็ต้องมีหลักทิปหลักหน่วยและหลักทิปใช่ไหมยิ้ม
จ้า จ้า
ครับ
ให้ไปเอารักทิปเด้อ
จ้า
รักทิปก็คือหยังรักทิปก็คือเลขหนึ่ง หนึ่งหล่าของจักว่าเรื่องจะปึกหลาย
<laughs>
คือหันมาทำได้แล้วคือ ชุดทิปมัน มาให้ปัญหากูง่าย มีหน่วยแล้วก็มีสิบใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนรู้จักไหม
จ้า
ภาษาคณิตศาสตร์นะ
หลักสิบหนึ่งแล้วปู่
หน่วยแล้วก็สิบ หลักสิบ
จ้า
ครับ
พอหลักสิบนะมันไม่ศูนย์บ่แม่นศูนย์เอียงสิเป็นหลักสิบหลักสิบก็เป็นหลักหนึ่งค่ะตัว
จ้าปู่
เนาะ
ครับ
พอหนึ่งเอาหยังใช่บ่หูแล้วขอเลยตัวเดียวเนาะ แม่ว่าล่ะ อีนั่นก่อน
จ้าลูกรู้แล้วจ้าปู่
ขอเลขตัวเดียวถึงมารำได้หยังให้ตัวนึงก็เอาทำไมแม่บ่
ครับ
ได้แค่นั่งรักงวดนี้บ่ได้ปล่อยเลยเด้อล่ะ
ค่ะปู่
เข้าปล่อยแล้ว คือฝ่านพันคนโจม เอาเท่านั้นละเอาเท่าไรเงินนั่นละยืมบ่ไปเอาน้ำหมักมาก
ครับ
ปู่ ปู่ค่ะแตงโม แตงโมขอค่าน้ำมันค่ะปู่
เอาอีกแล้วอีนั่นแต่งมกขอค่าน้ำมันแล้วพอมือแล้วคือไปแจ้งดอกบ่ค่ะ
ค่ะ
คือได้รางวัลบ่ได้แล้วนะพอหายแล้วนะ
ค่ะ
ถามว่าขอค่าน้ำมันอีกบ่มือแล้วโอ้ เสียค่าน้ำมันอีกบ่เสียเลย ค่าน้ำมันมันบ่แพงป่านนั้นเลยล่ะ
จ้ะปู่
เนาะ
ค่ะ
ครับ
บ่แพงป่านนั้นเลยล่ะบักเสือเออค่าน้ำมันคือ
อืม
ไปนี่ก็ไปเติมไปไปนั่งแตงโมพอถือออกเท่าว่า90 บาท
90 บาทเนาะปู่
90 บาท
ครับผม
บ่แพงหรอกไปกลับได้
ไปกลับได้ติปู่
ไปกลับได้มือหนึ่งเลยมือเติมมาเลย
ครับ
อืม
มันไก่เติมรู้นะ
ครับ เอา
ไปกลับได้เนาะมึงเนาะ ยืมก็คือไปน้ำใดคือกันนั่นแหละ
เติมแล้ว ครับผม
ว่าเป็นหยัง
ครับ
ให้คือรู้
สาธุปู่
เขาว่าใจดำคือกับของหรอ
<laughs>
เขาให้คือน้ำรู้ เห็นว่าเขาถือเลยเขาก็ให้คือน้ำรู้
ครับผม <chuckles>
เขาว่าคือผู้เดียวหรอ
ครับ <laughs>
ว่าเป็นจังสันเนาะอยู่ฮะ
ครับผม
แต่ต้นอ้อยกับท่านทดใจเพราะแห้งเลยพอว่า
<chuckles> ต้นอ้อยเหี่ยวๆเนาะปู่เนาะ
เหี่ยวกับเหี่ยวเรี่ยวกับเรี่ยวแห้งกับแห้งโอ้
เกือบตายปู่เอ้ย
ยจังหวะ วันหน้าเอามาไม่เป็นไรนะลูกเนาะ
ครับผมครับผม คร
ยังไม่ถึงเวลาเบิกรุ่น
ับ ได้ส่ำใดก็ดีใจเบิดแล้วปู่ เป็นบารมีครับผม
ดีแล้วแหละว่าแต่ไม่เสียเนาะ
ครับผม
ได้หน่อยก็ถือว่าได้
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อให้ใหม่เอาอย่างนี้พากันไปยึดไปจับเอาซะรักทิพย์นะ
จ้าปู่จ้า
ครับผม
มีแค่นี้แหละบ่ได้บอกเลยบอกเบอร์หรอก
ครับ
จ้า
บอกว่าไปรอเบิ้งคือมันไม่รักทิพย์เปล่าโลด
<chuckles>
จ้า
เนาะ
ครับผม
บ่ได้ยากเลยค่าเลยยืมเบาแบบ
ครับ
เด็กเขาบ่อึดเด็กเขาค้าเมื่อคือเก่าด้วย
ครับผม
เป็นร้อยร้อยล้านล้านโตเนาะ
ครับ
ยังเหลือเวลาอีกยาวไกล มือนี่เพิ่งวันที่สองบ่แม่นบ่
แม่นอยู่ปู่
มือขังวันดีบ่แม่นบ่
จ้า
มือไปเอารถมาดำมาบ่
จ้าปู่
ขายมืดเนาะ
สายมืดติปู่
ซ้ายมือ มามืด
ขายมืด
จ้า
โอ้ ปู่ตั้งฉายาให้แล้วสายมืดแม่นบ่
ซ้ายมืด
ขายมืดแต่ตัวขั้นสว่างแล้วเขาถือเห็น
ครับผม
จ้า
ก็ต้องเอามือไปก่อนจะทำสิป้อนมือออกมาได้
<laughs>
มันมืดเนาะเขาก็บอกเหลียวถึง
โอ้
พ่อได้ร้อยกับพ่อว่าออกมาทางหน้ารู้ไหม
ครับผม
พ่อว่าออกมาทางหน้ารู้
โอ้ผมเว้ามาทางหน้าอยู่
เห็นว่ามันมืดกันเดออกไปมันก็แดงแล้วร้อทางหน้ามันนั่น
จ้าข้างหน้ามันนะปู่
ครับผม
จังทางเขาคือมามืดไปใช้มือคือแม่มา
โอ้สายมืด
อืม
แต่ว่าขั้นเอาชื่อดำมันดำมืดแต่ว่าขั้นเอาชื่อแดงมันเหลียวเห็นรู้ไหมว่าลืมก็ร้องไปเร่งมึงรู้เห็นบ่เนาะ
ครับ ครับ ให้เล็งเบิ่งเทิงๆข้างล่างล่ะปู่
ไปเร่งแล้วแต่ว่าคืออยู่หลังคาก็ไป
<laughs>
แต่ว่าพอว่าเร่งอยู่ข้างหลังคาพอถึงเลย
แม่นบ่ปู่
มันอยู่ต่ำ
มันอยู่ต่ำเนาะปู่เนาะ
มันอยู่ตาม
ต้องลงมาได้
ครับผม
ลงมา
ลงมาเร่งตัวคือไปเร่งอยู่ข้างหลังคามันก็เป็นแต่หลังคารถผ่านตัวแม่นบ่
ครับผม
ค่ะปู่
จ้า
อ้าวได้แค่นั้นแหละ
อันนี้จ้าปู่
สาธุสาธุปู่
ของใครอีก
ของบักเสเอกกับลูก
บอกแค่เอกกับนางก็ก่อน
อันนี้ให้ อันนั้นก่อนจ้าปู่ค่าน้ำมันซื่อๆจ้ะ
บ่ เอาค่าน้ำมันบ่
จ้า
เอาค่าหน้าหนาบ่
เอาค่าในหนาสิไปเอาคอแขนจ้ะปู่
บ่โอ้ดื่มหมูดื่มเมื่อก็คือยังไง เอาทั้งที่ นั่นคือว่าคือแม่คือว่าให้ลูกให้ฟังเนาะ คือไปหรือปอดด้วย
จ้า
เอาไปนี่ไปต่อขึ้น
จ้า
ได้เท่านั้นแหละเรื่องมือเรื่องแนวให้รางวัลขึ้นแล้ว
จ้า
เออ
ไปเรื่อยไปจับไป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 ระวังดู
จ้าปู
มีแค่นี้
สาธุสาธุปู่
ให้มือโชคมือหลักมือโชคมือไว้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเจริญเจริญ
จ้า
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ ครับก็ขอ FC ทุกท่านนะครับเนาะครับที่เขามาชมเป็นกำลังใจให้แอดยิ้มมื้อนี้ก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆกับตัวเลขของปู่นะครับเด้ออาหารกลางวันครับอาหารกลางวันก็คือ90กับปู่ให้ค่าน้ำมันเสี่ยเอกกับเกวันเพิ่นจะไปเอากำไลแขนมาถวายปู่เพิ่นให้สัญญากับปู่ไว้เนาะครับเนาะครับคันเพิ่นมีโชคมีหมานครับเงินล้านแตกครับก็ได้อีหลีสมมาตรปรารถนาครับเกวันกับเสี่ยเอกร่วมกันแล้วก็ประมาณ3ล้านครับผมที่เพิ่นมีโชคมีหมานเนาะครับเนาะครับ6564นะครับเด้อค่าน้ำมันเสี่ยเอกที่ปู่เอาธนบัตรแบ่งร้อยให้เพิ่นครับผมเพื่อปู่เกวันจะไปซื้อกำไลแขนทองหนัก10 บาทเนาะครับเนาะมาถวายปู่ครับมื้อนี้ก็มาลุ้นกันว่าปู่ได้สร้อยแขนแล้วครับปู่จะให้โชคให้หมานตัวใดก็รอลุ้นไปนำกันนะครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ FC ทุกท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับแอดยิมก็ขอสวัสดีครับ